สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกับการสอนภาษาอีกแล้วนะคะ โดยคำศัพท์วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ่อม การแก้ไข คำพวกนี้มันจะโผล่มาประมาณมินนะเล่ม 3 เล่ม 2 เล่ม 3 ประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็มีนักเรียนหลายคนที่แบบเริ่มงงว่าเฮ้ยแล้วมันจะใช้อันไหนนะ ตัวไหนกันแน่ที่สามารถใช้กับรูปประโยคนี้ได้ นั่นก็คือคำว่า 修理する 直す และแถมให้อีกตัวค่ะ คือตัว 直す คันจิตัวนี้ เรามาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่า 修理する คำนี้จะโผล่มาในหนังสือเรียนก่อนเลยตัวแรก ตัวนี้มันจะแปลว่าการซ่อม ซ่อมแซมแก้ไข คือซ่อมพวกแบบเครื่องจักรหรือว่ารถยนต์หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่มันมีโครงสร้างซับซ้อนนะ มันเป็นการซ่อมที่ทำให้หายพังหายเสีย ตัวอย่างเช่น壊れたテレビを修理するซ่อมโทรทัศน์ที่พังหรือว่าคุรุมะโอชูริสุรุซ่อมรถยนต์ ถัดมานะคะคือตัวนาโอซุคันจิตัวนี้นะจำให้ดีอย่าจำผิด ตัวนี้จะแปลว่าการแก้ไขเพื่อให้มันกลับไปสู่ในสภาพเดิม กลับไปในสภาพที่มันสามารถทำประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งนะ จะสามารถใช้ได้กับพวกเครื่องจักรก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าเป็นการแก้ไขอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบแก้ไขเสื้อผ้าแบบเย็บเสื้ออย่างเงี้ย หรือว่าการแก้ไขตัวอักษรให้แบบพิมพ์ถูกต้องอย่างนี้เนาะ ตัวอย่างเช่นโมจิโนะจิไกโอนาโอสึ ก็คือการแก้ไขตัวอักษรที่ผิด ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะคือนาโอสึตัวคันจิตัวนี้ อันนี้แถมให้เนาะคือความหมายมันแตกต่างจาก2ตัวที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเลย คือตัวนี้ไม่ได้แปลว่าซ่อมแซมแก้ไขอะไรละ ตัวนี้จะแปลว่าหายจากอาการป่วยหรือว่าอาการบาดเจ็บนะ ตัวอย่างเช่นเคกาโอนาโอชิตะก็คือหายจากอาการบาดเจ็บ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ทบทวนอีกรอบหนึ่งละกัน คำแรก 修理する ก็คือซ่อมแซมแบบซ่อมเครื่องจักรเลยนะ ตัวที่2 直す คันจิตัวนี้จะแปลว่าการซ่อมแซมแก้ไขใช้กับเครื่องจักรก็ได้ ใช้กับการแก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้เหมือนกัน ส่วนอันที่3แถมให้เนอะคือตัว 直す อันนี้แปลว่าหายจากอาการเจ็บปวดอ่ะก็หวังว่าใครดูคลิปนี้แล้วก็จะไม่งงแล้วเนอะแล้วก็จดจำและนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย